สวัสดีครับ คราวนี้เรามาดู bar element ที่มี thermal stress ด้วยนะครับ เริ่มต้นเราไปดูโจทย์กันก่อนนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นโจทย์ที่เราจะใช้ข้อมูลในการรันโปรแกรมนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยไอตัวบาร์ของเราเนี่ยก็คือแท่งวัตถุเนี่ยเราอยู่ในแนวดิ่งนะครับ ลักษณะนี้ก็คือเราจะตั้งแกน x เริ่มต้นที่จุด A นะครับ แล้วก็พุ่งลงไปด้านล่าง นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเนี่ยทั้งหมด ห้า node นะครับ แล้วก็มี สี่ element ก็จะเห็นว่ามีความยาวแล้วก็มีขนาดก็คือมี สองร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ ความยาวแท่งแท่งเนี้ยแท่งอ่าหนึ่ง สอง สามตรงเนี้ยนะครับ ช่วงช่วงบนนะครับ แล้วก็ อีกแท่งหนึ่งที่อ้วนกว่าตรงนี้เนี่ยนะครับ สามร้อยมิลลิเมตรนะครับ มีเส้นผ่านศูนย์กลาง สามสิบ กับ ห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ อุณหภูมิเพิ่มขึ้นก็คือ ห้าสิบ เคลวิน ตอนที่เราติดตั้งเข้าไปเนี่ยเท่าไหร่ไม่รู้แหละ แต่คิดว่ามันมันโดนความร้อนแล้วกันนะครับ อุณหภูมิเพิ่มขึ้น ห้าสิบ เคลวิน หรือ ห้าสิบ องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็มีค่านี้ด้วย thermal expansion coefficient อย่าลืมนะครับ ไอตัวเคลวินยกกำลังลบหนึ่งเนี่ย หน่วยมันก็คือเมตรต่อเมตรต่อเคลวิน ก็คือเมตรต่อเมตรเนี่ยก็คือ ขยายตัวกี่เมตรต่อความยาว หนึ่ง เมตรต่อ หนึ่ง เคลวินที่เพิ่มขึ้น ตรงนี้ก็จะเห็นว่าเรามีสมการของ element เนี่ยผมเขียนไว้ตัวเล็กๆเนี่ยนะครับอยู่นี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เราเอาไปเปลี่ยนในตัวโค้ด ซึ่งจะเห็นว่าโครงสร้างเดิมของของการใช้ไอตัวโปรแกรมจาก bar element เนี่ยมันใช้ได้อยู่แล้ว เราก็เติมโพสตรงนี้เข้าไปนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังต่อไปนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูนะครับ ข้อมูลนำเข้าก็เหมือนเดิมนะครับ อยู่ที่บรรทัดที่ ห้า กับ หก นะครับ เมื่อสักครู่นี้เราเห็นแล้วนะครับ ก็คือมี ห้า node มี สี่ element ส่วนที่เหลือเหมือนเดิมครับ บรรทัดที่ แปดจำนวนสมการนะครับ เท่ากับจำนวน node นะครับ เพราะว่าตอนนี้เราใช้สมการสมดุลในแนวแกน x ก็คือ หนึ่ง node ก็จะมีแค่ หนึ่ง สมการ ถัดมาบรรทัดที่ สิบ กับ สิบเอ็ด ก็คือเป็นการเตรียม global stiffness matrix แล้วก็ ตัวเวกเตอร์ b ซึ่งเราขยายให้มันเบิ้ลเป็น สอง เท่าแล้วนะครับ เพื่อที่จะอะไรครับรองรับรูปแบบการแก้สมการที่ผมอธิบายไว้ ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ แล้วก็มีอะไรครับ มีเวกเตอร์ u displacement เวกเตอร์ f ซึ่งจริงๆ ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราได้ solution ออกมาเราก็แยกนะครับ แยกเป็น สอง ส่วน ส่วนแรกก็เป็น u ส่วน สอง ก็เป็น f แล้วก็เตรียมเรื่องของเมทริกต่างๆ ของ element มีแรงภายในและมี stress ด้วย นะครับ